สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดู ทางช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มี เอฟ ซี นะครับ อยากจะได้ ให้ครบเลยนะครับ ทุก ทั้งเจ็ดวันก็หนึ่งอาทิตย์นะครับ ทั้งหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับ เลขเด่นนำชัยนะครับ เลขเด่นนำชัย ถ้า เอฟ ซี สายที่ชอบหาสูตรนะฮะคิดสูตรหรือหาสูตรไปเปรียบเทียบนะครับ เพื่อเป็นแนวทางตัดเลขเด่นเลข คัดตัวลดต้นทุนตัวดับนะครับที่จะไม่มาในงวดนั้นๆนะครับ ก็ สูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูด้วยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับก็ขอนำในหัวข้อ วันนี้หน่อยนะครับวันนี้ก็จะเอามาให้ครบทั้งเจ็ดวันเลยนะครับมาให้ เอฟ ซี ที่สนใจก็แคป เก็บไว้เป็นแนวทางเปรียบเทียบได้นะครับว่างๆก็ลองคำนวณเอาไปเปรียบเทียบไม่ใช่คำนวณนะตรงนี้เป็นเป็นสูตรสำเร็จมาแล้วนะครับ ก็ลองคำนวณย้อนหลังดูนะครับว่าความเป็นไปได้มันน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ ถ้า เอฟ ซี ว่า มัน ความเป็นไปได้สูงนะครับอ่าก็คือเปอร์เซ็นต์สูง ที่เรา ก็จะได้มีตัวช่วยนะครับตัวช่วยในการตัดสินใจในงวดนั้นๆนะครับ อ่าเลข กำลังวันนะครับ ก็เอาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับ อย่าลืมนะครับเน้นคำว่ากำลังวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์วันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์ถึงนู่นเลยฮะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับเลขกำลังวันก็หมายถึง ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า นะครับ กำลังวันในวันนั้นๆ ตัวเลขนะครับ มันก็จะขึ้น อยู่แต่ละวัน เลขในวันนั้นๆตัวไหนที่เด่น นะครับ ตัวไหนที่เด่นมากในวันนั้นๆนะครับในการออก ของเขาที่หมุนเวียนมา ก็จะเห็นตามที่ตรงนี้เลยนะครับ บางบางหมายเลขนะครับบางเลขก็ได้แค่ห้าชุดที่เขาหมุนเวียน นะครับก็เท่ากับว่า อย่างสมมติงวดนี้ก็คือสี่น้อยกว่าเขา นะครับน้อยกว่าเขาก็คือ กำลังวันของเขาก็จะไม่ใช่วันวันจันทร์เพราะเขาจะมาน้อยมาก ส่วนตัวอื่นก็ใกล้เคียงกันก็เท่ากับว่า ตัวอื่นๆก็ค่อนข้างจะมาบ่อย เท่าที่นี้ในนี้ที่เห็นก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง และเก้า ที่ค่อนข้างจะเยอะ ก็เท่ากับว่าสี่ตัวนี้ที่มาเยอะนี่ ก็ค่อนข้างจะ มาบ่อย ในรอบแต่ละปีเอางั้นดีกว่านะครับในรอบแต่ละปี แล้ว บางท่านก็อาจจะสงสัยว่า ทำไมมันเยอะจัง ไม่เยอะนะครับถ้าตาม คนคำนวณแล้วที่ได้มาแต่ละเบอร์ที่ออกผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ไม่เยอะนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดู ทุกวันนะครับ เอฟ ซี ก็ดูตรงนี้เข้าใจก่อนถ้าเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนที่ ยังไม่เคย จะเอาสูตรเอาอะไรไปเปรียบเทียบนะครับอยากจะลองเก็บไว้เปรียบเทียบก็ เราจะ มาฟัง กันสักนิดนึงนะครับว่า คำประกอบในการนำเสนอเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วถ้าเราไปประกอบการตัดสินใจ ถ้าจะไปเป็นแนวทางมันก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นและก็จะไม่มาจะไม่ได้สับสนนะครับ หนึ่งที่ว่ามันเยอะทำไมมันเยอะจังอ่าอย่างนี้นะบางคนก็สงสัยทำไมมันเยอะจัง มันเกือบจะสิบ คู่สิบตำแหน่งก็จะครบเลย อันนี้ ข้อนี้จะขอตอบเลยนะครับ เอฟ ซี ดูข้างบนนะครับ บนล่าง สูตรนี้นะครับไม่เหมือนสูตรหลักร้อยตลอดกาลนะ สูตรหลักร้อยตลอดกาลมันแค่บนอย่างเดียวนะครับดังนั้นพูดถึงตรงนี้ก็ขอ พื้นที่ให้ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับสูตรหลักร้อยตลอดกาลเป็นยังไง เอฟ ซี ก็เข้าไปดูย้อนหลังในช่องของเรานะครับที่แจกไปให้แล้วนะครับ เอฟ ซี ก็สามารถแคปไปได้นะครับก็ดูในย้อนหลังนะ จะได้ไม่เสียพื้นที่ ในเวลาของคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ถ้าสนใจก็ดูในช่องเรานะครับย้อนหลังได้เลยนะครับ บนล่างตัวนี้ใช้บนล่างมันก็ไม่เยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่า เอาเลขสองเลยที่เยอะกว่าเขานะครับถ้าเลขสองอย่างนี้นะครับ กรณีที่ ในงวดที่จะออกนี้อ่ายกนะไม่ไม่ไม่ระบุวันที่นะครับเรายกตัวอย่างให้ดูว่า เลขสอง ถ้าเขาเด่น ในกรณีที่ว่างวดที่จะออกนี้เลขสองเด่นมากเลย เอ้า เราไปได้สูตรเด่นสูตรดังสูตรหลายๆช่องหลายๆอาจารย์เลขฝันเลขชอบยังไงในใจยังไงของ เอฟ ซี แต่ละท่านไม่เหมือนกันแต่ยกตัวอย่างว่าเลขสอง รักมากเลยแล้วไปตรงกับสูตรเด่นสูตรดังเลขคำนวณเลขอะไรแล้วแต่ที่น่าเชื่อถือได้ เอฟ ซี ชอบด้วยนะครับ เลขสอง เด่นทั้งล่างและบนนะอ่าทั้งล่างและบน ตัวเลขที่เห็นเลขเด่นนำชัยให้ เป็นหัวหลักสิบเลยนะครับ เอฟ ซี นะอ่าเป็นหัวหลักสิบเลยนะครับแล้วก็มาหาหลักหน่วยตรงตารางนี้นะอ่าจะเข้าจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ข้างล่างก็เด่นหลักสองอ่าเลขสองหลักสิบข้างบนก็เด่นหลักสองหลักสิบอย่างนี้นะครับเพราะว่าสูตรมันใช้ได้ทั้งบนและล่าง เอฟ ซี ก็ ลองเอามาดูนะครับถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจไม่ถูกนะครับ ในตารางขวามือที่เป็นสีน้ำเงินนี้ มันเป็นเลขที่ ออกบ่อยสุดและหมุนเวียนออกมาบ่อยสุด สำหรับเลขสอง ของวัน จันทร์ นะครับของวันจันทร์ เลขสองที่ออกมา ทั้งหมดก็มี แปดคู่ แปดชุดนี้นะครับออกบ่อยสุดที่หมุนเวียนกันมานะครับอ่าสมมติว่าที่เรายกตัวอย่าง งวดที่จะออกเด่นสองทั้งล่างและบน เราก็มาหา ในนี้นะครับเราจะชอบตัวไหน แล้วในนี้ มันมีตั้งแปดชุด เอฟ ซี ก็หาเลขตัวดับตัวตัดมานะครับสูตรที่น่าเชื่อถือได้อ่าก็ มีสูตรเกินร้อยในช่องเราก็มีหลายๆสูตรที่สามารถตัดได้นะครับเลขตัวไหนที่มันชนที่เราชอบในหัวนี้เราก็มาตัดได้นะครับมีทั้งล่างและบนนะครับอ่า เอฟ ซี ท่านใหม่ๆก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับสูตรลดต้นทุนนะครับดับนั่นเองที่จะไม่มา ในงวดนั้นๆนะ เอฟ ซี ท่านใหม่ก็ ดูย้อนหลังในช่องเราได้นะครับดังนั้น เราก็จะได้น้อยชุด นะครับได้น้อยชุดลงนะครับอย่างสมมุติ เลข หัวสองนะครับเด่น เด่นนำชัยได้เลขสองของวันจันทร์ถ้าสมมุติ เอฟ ซี จะเอาไปเปรียบเทียบข้างบนนะครับข้างบน ถ้าเรามี สูตรที่แน่นอนที่จะมาลดต้นทุนก็ยกตัวอย่าง ของงวดวันที่สิบหกเดือนหกนี้เลยนะครับ ที่เราบอกว่าไม่มาหลักร้อยคือหนึ่ง อ่าตัวนี้เราแค่หลักสิบเราก็ผ่านนะครับไม่มาหลักหน่วยล่างก็คือห้าและหนึ่ง ดังนั้น เราก็ได้เลขหนึ่ง หนึ่งตัว เลขห้า หนึ่งตัวนะฮะอ่ายกง่ายๆเลยนะครับ เอฟ ซี ในนี้ถ้าเราได้ตัวนี้มา เราก็ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างสอง งวดนี้เราได้ หนึ่งไม่มาหลักหน่วยห้าไม่มาหลักหน่วยเราก็ตัดไปได้สองชุดแล้วใช่ไหม เอฟ ซี นะครับก็ตัด ชุดนี้ไปหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้ไปอีกหนึ่งชุด เราก็จะเหลือแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างนี้นะครับอ่าหกคู่แต่ว่าเขาเด่นทั้งล่างทั้งบนอย่างนั้นเราก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเหลือหก หกชุด หรือถ้าเรามี นะที่ ลดต้นทุนนะดับนั่นเองนะครับ ที่น่าเชื่อถือได้อีกก็เอามาตัดได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอฟ ซี นะยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับ ท่านไหนที่บอกว่ามันเยอะ เยอะก็คือเรา เป็นสูตรสำเร็จที่เขาได้มาเลขที่หมุนเวียนออกบ่อยที่สุดสำหรับเลขเด่นนำชัยเลขสองในวันจันทร์ตัวนี้คือยกตัวอย่างนะครับ เอฟ ซี อ่าเข้าใจนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่ยังไม่เข้าใจหรือท่านไหนไม่เข้าใจก็ ลองทวนนะครับทวน คำประกอบดูนะครับ เพื่อเราจะนำมาใช้ได้ถูกนะครับแต่สำหรับท่านที่เข้าใจแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้เวลานะครับเพื่อแนะแนวให้ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆและท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับ วันนี้ วันจันทร์นะครับ เอฟ ซี แคปไปเลยนะครับเดี๋ยวเรา จะให้ ทั้งเจ็ดวันเลยสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมาแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจนะครับ ดังนั้นถ้า เอฟ ซี ได้ไปครบเจ็ดวัน เอฟ ซี ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าของแต่ละวัน ตัวคู่ตัวชุดที่ออกมาแต่ละวันนะฮะตัวเลขแต่ละตัวแต่ละวันนะครับมันก็จะไม่เท่ากันนะครับอ่า เลขวันไหนกำลังวันของวันไหนมีเลขอะไรมั่งมันก็จะขึ้นออกเยอะนะครับวันไหนมีน้อยไม่ อ่าค่อยเดินในเลขนั้นๆของวันนั้นๆมันก็จะได้น้อยคู่อย่างวันจันทร์ก็ยกตัวอย่างให้คือเลขสี่นะครับก็คือหมุนเวียนออกแค่ห้าชุด แต่ถ้าเด่นสี่มาเมื่อไหร่วันจันทร์มันก็เป็นผลดีเพราะเขามีแค่ห้าชุดนะครับเป็นเลขที่ เวียนออกบ่อยที่สุดย้ำนะครับเวียนออกบ่อยที่สุดนะครับคือ ตามตารางนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวัน อังคารนะครับวันอังคารนะครับ เอฟ ซี นะวันอังคาร วันอังคารนะครับเราก็มาดูกันต่อไปนะครับว่า ปีนี้เขาจะเดิน ต่อยังไงเหมือนวันจันทร์ นะครับที่ของงวดวันที่สิบหกเดือนหกที่ผ่านมานะครับ จะออกเหมือนกันไหม เอฟ ซี ก็ลองดูวันจันทร์นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้วันอังคารนะครับ เอฟ ซี นะ ก็ แคปไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ ตามหน้ากระดาษเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งบนและล่างนะครับเปรียบเทียบนะครับ ต่อไปวันพุธนะครับ เอฟ ซี นะ วันพุธ ของวันพุธนะครับ เอฟ ซี อ่าวันพุธนะครับ วันพุธ ขออนุญาตย้ำไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี นะอ่าเพื่อจะได้ แยกแยะกันได้ชัดเจนนะครับ วันพุธนะครับ เอฟ ซี วันพุธสีเขียว บนล่างนะครับ ทุกอย่างเทคโนโลยีของเรานะครับ เอฟ ซี นะ เราจะไป เปรียบเทียบย้อนหลังก็พิมพ์เข้าไปได้เลยสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่ อยากจะดูย้อนหลังก็พิมพ์ปีย้อนหลังไปเทียบเปรียบเทียบดูนะครับแล้วก็ การแคปไว้นะครับ เอฟ ซี ก็แคปไว้นะฮะ มันไม่ได้เหมือน ยุค เก้าสิบ ที่เราใช้ฟิล์มกันนะฮะ เก้าสิบ ลงไป ไอ้ตัวนั้นลำบากนะครับถ่ายไปแล้วก็คือเสียเลย ต้องไปล้างอีกถ้าไม่ล้างเก็บฟิล์มไม่นานก็เสียนะครับเทคโนโลยีทุกวันนี้ แคปหน้าจอบันทึกไว้ก่อน ถ้าไม่ชอบยังไงนะฮะเอาลองดูก่อนก็ได้นะครับมันเสียพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ตัดทิ้งลบทิ้งได้โดยที่แค่เสียเวลาแค่นั้นเองนะครับนิดๆหน่อยๆแต่พื้นที่อย่างอื่นเราก็ได้คืนกลับมานะครับต่อไปวันพฤหัสนะครับ เอฟ ซี นะ วันพฤหัส พฤหัสนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เน้นสีไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี นะ ทุกวันนี้เราใช้เทคโนโลยีสะดวกมากนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน ฟิล์ม ต้องไปล้างเสียเงินเพิ่มนะครับเสียเวลาอีกต่างหากนะครับต้องถ่ายให้หมดม้วนนะครับ จนมาเป็นกล้องดิจิตอลก็สะดวกขึ้นนะครับจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ นะฮะ วิวัฒนาการ ยี่สิบ ปีหลังมานี้นะครับอะไรอะไรก็ มาไวและก็ไปไวเหมือนกันนะครับแต่ตัวเลข มันเป็นศาสตร์ ที่ ยังเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะศาสตร์ ของตัวเลขศาสตร์กำลังวัน อ่าก็เหมือนกับราศีของแต่ละคนของแต่ละปีนะตัวนี้ก็หมุนเวียนไปเหมือนกับราศีเราแต่ละปีนั่นเองนะครับ เพราะว่า หลายๆสูตรอย่างที่ เอฟ ซี ที่เคยติดตามเรื่องสูตรมาก็รู้ดีนะครับ สูตรหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์หรือแม้กระทั่ง เอฟ ซี จะลองคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ปีนี้อาจจะได้ผล อาจจะไม่หลุดเลย หนึ่งปียี่สิบสี่งวด แต่ปีต่อไปไม่เข้าเลยเข้าครึ่งเดียวเข้าห้างวดสิบงวดอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปก็มีนะครับ วันพฤหัสนะครับ เอฟ ซี นะ ต่อไป เป็นวันศุกร์นะครับ เอฟ ซี นะ วันศุกร์ ขออนุญาต ทำสีไว้ก่อนเหมือนเดิม เอฟ ซี นะ วันศุกร์สีฟ้า ศุกร์สีฟ้าเลขเด่นนำชัย แต่ละวันนะครับมันมีตัวเด่นที่เด่นมากเด่นรองนะครับในตัวเลขนะครับ เอฟ ซี นะ ต่อไปเดี๋ยวแอดจะเอาลงให้เป็น วันๆนะครับมันก็มีข้างขึ้นข้างแรมอีกนะครับสำหรับเลข เด่นกำลังวันนะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวถ้า หลายๆท่านชอบเปรียบเทียบเป็น เลขกำลังวันเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่าข้างขึ้นข้างแรมนะครับ เอฟ ซี มันมีแบบนั้นด้วยนะครับข้างขึ้นข้างแรม มันมีผลนะครับเพราะว่าเป็นศาสตร์แห่งตัวเลข เหมือนเราดูดวง และราศีต่างๆนั่นเองนะครับ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ สีฟ้า เห็นไหมฮะวันศุกร์ จะมีหนึ่งและเจ็ด ที่ เกือบจะมาสิบคู่นะครับขาดไปแค่หนึ่งคู่แต่เขาหมุนเวียนมา ในที่นี้ เท่ากับว่า บางปีนะครับเลขพวกนี้จะมาบ่อยนะครับในตัวที่เยอะๆจะมาบ่อยแต่มาไม่ซ้ำเลขตัวไหนที่มาน้อยคู่ในงวดนี้ก็คือแปดนะครับแปดมีแค่ห้าคู่ แปด อาจจะนานๆมาอ่านานๆมานะครับไม่ค่อยมาบ่อย อย่างนี้นะครับถ้ามาก็มาอยู่แค่ห้าคู่อย่างนี้นะครับที่มันเยอะมันน้อยไม่เหมือนกันและอีกอย่างวันศุกร์ ก็จะไม่ใช่เป็นเลขที่ กำลังวันที่เด่นด้วยเลขแปดก็เป็นไปได้อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูเป็นสูตรของเลขเด่น ที่ว่าเด่นข้างขึ้นข้างแรมกันอีกทีนะครับถ้าท่านไหนชอบเดี๋ยวคอยดูนะฮะเดี๋ยวแอดจะนำเสนอให้ลง เป็นประจำงวดต่อๆไปนะครับ วันศุกร์ผ่านไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ต่อไปวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ วันเสาร์ สีม่วงนะครับ วันเสาร์สีม่วงนะครับ วันเสาร์สีม่วง อ่า เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่ซ้ายมือสีส้มนี่คือเป็นเลขเด่นนะครับประจำวัน นะครับ ในวัน นั้นๆถ้าได้เลขเด่น ตัวนี้มานะครับ อ่าเลขเด่นตัวนี้ ก็เป็นเลขของ เอฟ ซี ที่ชอบและได้มานะครับเพราะว่า เอฟ ซี แต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็ได้มาจากหลายๆแหล่งนะครับ อ่าสมมุติว่า เลขฝัน เลขคำนวณเลขเด่นเลขดันอ่าเลขดัง เลขจากกระแสอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ก็มาเปรียบเทียบได้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบ นะครับย้ำนะฮะที่ชอบ แบบนี้นะครับที่จะไปเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับก็ ลอง แคปเก็บไว้ดูนะครับ ลองไปทบทวนย้อนหลังดูนะฮะว่า เขามายังไง เวลาเลขไหนมาทั้งล่างทั้งบนเขาจะมีชนกับในตารางนี่มั่งไหมก็ใช้เวลานะครับ ทบทวนดูนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับเพื่อ ประกอบความมั่นใจว่าความเป็นไปได้ย้ำนะครับความเป็นไปได้และ เลขเขาจะหมุนเวียนมา บ่อย ในวันนั้นๆเลขแต่ละเลขนะครับ วันเสาร์ก็ผ่านไปแล้วต่อไปวันสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี วันสุดท้าย วันสุดท้ายคือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ขออนุญาต ย้ำก่อนนะครับ เอฟ ซี นะเพราะว่า เพิ่งเรียบเรียงมาให้ เอฟ ซี นะครับ ยังไม่ย้ำตัวเด่นเลยนะครับ อ่า เลขเด่นนำชัยก็คือซ้ายมือสีส้มนะครับ เอฟ ซี วันอาทิตย์นะครับ สูตรใช้ได้ทั้งบนและล่างนะครับ เอฟ ซี นะ ย้ำนะครับ ทุกอย่างนะครับ ถ้าเรา ฟังให้เข้าใจนะครับว่าความเป็นมา การใช้งานเปรียบเทียบยังไงนะครับมันมีที่มายังไงเราจะเข้าใจในการที่ จะเอาไปเป็นตัวช่วยนะครับถ้าความเป็นไปได้มันมาและน่าเชื่อถือได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวันสุดท้ายคือวันอาทิตย์นะครับ เอฟ ซี นะ นะฮะวันอาทิตย์ เลขหนึ่ง และเลขห้านะครับจะมีอยู่แค่ห้าคู่นะครับ เอฟ ซี นะลองดูนะครับแต่ละวันนะครับตัวเลขมันจะ ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขกำลังวัน เลขแปดวันอาทิตย์มา เยอะมากนะครับเกือบจะสิบคู่แต่ว่าเท่ากับว่า ถ้า สลากนะครับกินแบ่งรัฐบาลออกวันอาทิตย์ ถ้าเด่นเลขแปด ก็เท่ากับว่า เลขแปดมาบ่อยมากแต่ว่ามาไม่ค่อยซ้ำนะครับเขาก็จะ ออกมา ไม่ซ้ำกัน หรือ ถ้าเขาเด่นทั้งล่างทั้งบนตัวเลขของเขาก็จะสามารถใช้ มีตัวเลือกแต่เราก็มีตัวลดต้นทุนตัดนั่นเองนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ก็อยากจะหาตัวตัดตัวลดต้นทุน เลขตัวดับนั่นเองนะครับ ที่น่าเชื่อถือได้ก็ติดตามกดติดตามช่องเราไว้นะครับ ดังนั้น ใน แต่ละวันนะครับ เอฟ ซี นะเพราะว่าถ้า เอฟ ซี ว่างๆก็ลอง ดูปฏิทินย้อนสักปีสองปีก็ได้ถ้าปฏิทิน ยังหาวันได้นะครับที่เป็นฉบับนะครับจะหาวันง่ายถ้าเป็นใน Google มันจะไม่มีวันระบุให้นะครับ เราก็จะไปดูนะครับเป็นบางปีนะครับ เลข จะออกวันอาทิตย์เยอะมากหรือว่า วัน อื่นอาจจะออกน้อยมากหรือแทบจะไม่มี วัน หนึ่งหนึ่งในเจ็ดวันออกเลยก็มีนะฮะดังนั้นตัวเลขมันจึงมาเป็นแบบนี้นั่นนะคือความเป็นมานะครับความเป็นมานะครับ ก็วันนี้ก็ เอาลงให้ เอฟ ซี นะฮะเพื่อที่จะเป็นแนวทางถ้า เอฟ ซี ชอบท่านไหนชอบ หรือท่านไหนที่ยังไม่เคย ก็ลองเก็บไว้เปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะครับว่างๆก็ลองเอาไปดูย้อนหลังนะครับว่าความเป็นไปได้เขาน่าเชื่อถือพอที่เราจะมาประกอบการตัดสินใจได้หรือไม่นะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอให้ครบเจ็ดวันแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับ ทุกอย่างก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ เอฟ ซี นะประจำช่องของเรานะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับชอบก็ตามงามก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับจะได้ไม่มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ